ผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาคลองครับผม เป็นคลองข้างทางนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปลองตีกันเลยครับ เป็นคลองเล็กๆข้างทางนะครับผม คลองส่งน้ำนะครับ คลองใหญ่อยู่ข้างในนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเดี๋ยวลองกันเลยครับผม คลองนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ มาโอเค เดี๋ยวลองเป็นแรปเตอร์ก่อนเลย เหยื่อก็เปื่อยหมดละ โอเคครับ มาลองดูกัน ตามตามตาม มีตัวตามครับ แต่ตัวไม่ใหญ่ขึ้นจิบน้ำเฉยเลย กัด โอ้โห คายเหยื่อ มันลอยนะครับ ลากเหยื่อผ่านหน้ามาดูดจุบไปเลย แต่วัดไม่ติด คายเหยื่อซะก่อน เอาใหม่ครับ กัดกัดกัด โดน โอ้ หลุด อะไรเนี่ย ตัวแรกมาว่าหลุดเลย ส่งสายนานแล้วนะตะเกีย กะให้กลืนเลย หลุดเฉย รู้สึกเหมือนน้ำจะลงเยอะนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ปลากัด ปลากัดระแวงมาก กัดแล้วคาย กัดแล้วคายเลย โอ้แบบนี้แม่งต้องวัดสวนแล้วแหละ โอ้โห อะไรวะ คายเหยื่อไวมากเลย โอ้โห กัดโหดมาก โดนไหม โดน โดนจนได้ ใส่ ใส่ป๊อกครับประมาณขีดหนึ่ง โอเคครับผมแร็ปเตอร์ครับ ปลาคองนะครับ ดูเต็มปากอันเนี้ย นี่ครับ ปลาช่อนนะครับ เราจะเป็นไหมคลองนะครับผม ปลาช่อนนะครับ ใสสวยอยู่แรปเตอร์นะครับผม โอเค ได้ปลาใส่ถังแล้วครับ เดี๋ยวลองดูต่อครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยครับ ตกปลาต่อนะไม่ใช่ดูต่อ <laughs> มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นเนาะ นี่มีตัววิ่งใส่ ขาย ไม่ตั้งใจกัดเลยปลา อุ้ย ตีตกเสียปลา กระโดดเลยเมื่อกี้ อุ๊ย ตัวเล็กกัด ตัวขยับมีตัวขยับ บิน บิน มาแล้วครับตัวที่สอง ถ้าผมไม่เอาตีนเตะไว้นี่คือลง ลงอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ วัดลอยเลย แร็พเตอร์ครับ โอ้ ปลาสกปรกเลย ช่างมัน ทิ้งลงถังไปเลย นี่ครับ เอา เปื้อนดินหมดแล้ว เนี่ยปลาช่อนไซส์ประมาณหนึ่งขีดนะครับ ตัวแรกน่าจะตายแล้ว สงสัยเบ็ด เบ็ดน่าจะเข้าเส้นมันอะไรสักอย่างไม่รู้ครับ อยู่ดีมันก็ชักตายไปเลย รู้ไหม โอ้วัด วัดไม่ติดหลายตัวแล้วเนี่ย มันกินแบบไม่มีเสียงอะไรเลย แบบ มันตามมาแล้วหยุดเหยื่อไว้ อยู่ดีมันก็ มันก็ไม่วิ่งไม่อะไรนะ ไม่กัดด้วย พอผมเช็คสายเท่านั้นแหละ วิ่ง วิ่งปื๊ดเลยอะ งงมาก มันกินแปลกมากอะปลาของเนี้ย กินแบบไม่มีเสียง สุดจริงๆ งงเลยอะ ผมนี่ สับไม่เป็นเลยครับ ปลากินแบบนี้ นอบ นอบคาย โดนไหม โดนไหม <sighs> สับปลาแปลกมากผมวันเนี้ย อยู่สักที โอเคสวยๆ แร็ปเตอร์ครับผม โอ้โหแม่งกว่าจะได้ กัดแล้วกัดอีกเยอะจัด ตัวที่สามครับกับผมกับแร็ปเตอร์อุ้ย มีรอยโดนเบ็ดด้วย เนี่ยแผลเก่า โอเคครับผม เก็บปลาแล้วไปดูต่อเลย โอ้โหเมื่อกี้ วัดพลาดไปกี่ตัวไม่รู้ ดูรอยรอยมันหลุดเบ็ดเต็มเลยอะ เนี่ยรอยเบ็ด เต็มเลย ก็ว่าอยู่ทำไมปลามันกินแปลกๆปลามันโดนมาเยอะแล้วนี่หว่า แสดงว่า คนตีบ่อยครับ ปลาในถังตัวแรกผมเป็นยังไงก็ไม่รู้ ตายแล้วมั้ง โอเคครับ เราไปดูต่อกันเลย สงสัยต้องได้ออกแล้วเนี่ย ควางเหลียวอุ้ย อุ้ย ยังใหญ่อุ้ย โดนไหมอะ โอ้ต้องได้สับสองที สายมันพาดกิ่งไม้อยู่ สวยๆ โอ้ตีตั้งนานกว่าจะโดน แรปเตอร์ครับ ช่อนคลองครับผม โอ้ตีตั้งนานกว่าจะโดนแต่ละตัว ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ป๊อกๆ ประมาณขีดหนึ่งขีดหน่อยๆปลารุ่นนี้เยอะมากเลย หยกหยกก็โดดกัดเลยนะโหดมาก โอเคผมเดี๋ยวมาดูต่อครับ มาครับผม เดี๋ยวมาดูต่อกันเลย แบตก็จะหมดแล้วแบตไม่เยอะ ตีเคลียร์สายออกก่อน เหมือนจะมีหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้ แต่มันตีตรงลำบากมาก ล็อกเล็กนิดเดียวอะ อยู่ไหม มันต้องแบบนี้ ปลามันมาออกันอยู่ฝั่งนี้ก็เยอะนี่หว่า มา สวยๆสองแต้มอีกสองแต้มครับแรปเตอร์ เฮ้ยปลาเยอะอยู่ มันชุมครับตรงนี้ โอ้ตรงนี้อ้วนเลย ตรงนี้สองขีดกว่าๆครับ แรปเตอร์เต็มปากครับผม ส่งหน่อยอร่อยแน่ แรปเตอร์ กล้องโฟกัสไหมนะ นี่ครับแรปเตอร์ครับผมโอเค เดี๋ยวคีบใส่กันไว้ โอเคครับผมไปเดี๋ยวดูต่อ ถ้ากัดก็ตีเรื่อยๆครับผมโอเคครับ ก็โอเคครับผม ผลประกอบการนะครับ คลองเล็กๆของนั้นนะครับ ตอนนี้ผมวนกลับมาอีกคลองหนึ่งนะครับผม คลองที่มาเราได้ปลาเยอะๆ คลองใกล้ๆบ้านผมอ่ะเนี่ย คลองนี้จะคลองใหญ่กว่าคลองที่ไปตีนะครับคลองที่ไปตีคลองเล็กๆ ผลประกอบการน่าจะประมาณห้าแต้มครับแต่มันตายไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวแรกครับตาย ประมาณห้าแต้มครับ ก็ แรปเตอร์นะครับผม ได้เพราะแรปเตอร์ทั้งนั้นนะครับ เหยื่ออื่นไม่กัด โอเคผมก็จะเข้าบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แรปเตอร์ครับผมคลิปนี้ โอเคครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ไม้ก็อาจจะเป็นเลาะปลาคลองเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับ